แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ไกด์ไลน์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณอาจกำลังมีความกลัวนะคะ การรอคอยความสำเร็จหรือบางสิ่งที่คุณอยากจะเริ่มต้นทำมัน แต่ว่าอนาคตเหล่านั้นเนี่ยคุณจะต้องฝ่าฟันขวากหนามอุปสรรคความเจ็บปวดของคุณไปให้ได้ก่อน ขอให้มีจิตใจที่ตั้งมั่นและแน่วแน่ค่ะ บางครั้งมีทางเลือก2ทางให้คุณเดิน ขอให้คุณเลือกที่จะเชื่อเสียงหัวใจตัวเองและทำตามความฝันของคุณนะคะ เพราะบางครั้งเส้นทางเนี่ยมันไม่ได้บอกว่าปลายทางมันงดงาม หรือว่ามันไม่งดงาม แต่ต้นทางของคุณนั้น ถ้าคุณฟังเสียงหัวใจ มันจะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง passion และชีวิตที่คุณปรารถนา แต่ถ้าหากคุณหวาดกลัวหรือว่าไม่แน่วแน่ในเส้นทางนั้น มันอาจจะไปเลือกผิดทาง หรืออาจจะนำพาความเจ็บปวดแบบเดิมๆกลับมาอีกก็ได้ เพราะงั้นไม่ว่ามันจะอันตรายหรือดูไม่มั่นใจแค่ไหน ขอให้มั่นคงในความต้องการและความปรารถนาจากเสียงภายในใจของคุณ แล้วคุณจะเจอเส้นทางที่ใช่